ฮะ จริงเหรอ ที่นี่มีแบบนี้ด้วย คุณพระ โปรลับพนักงานแอบบอกที่ GO WHOLESALE สินค้าลดราคาพิเศษ ซื้อยกลังถูกกว่า ซื้อครบลดเพิ่ม ซื้อเยอะยิ่งถูก โปรสดลดแรง เจ็ด วัน แลกซื้อได้ของแถม หนึ่ง ฟรี หนึ่ง สอง ฟรี หนึ่ง ได้รับ Point The One แลก Point The One ลดเพิ่ม บัตรเครดิตลดเพิ่ม Point Cashback ซื้อบนแอปส่งฟรีส่งถึงมือ
ซื้อบนแอปลดพิเศษ สะสมยอดซื้อยิ่งสะสมยิ่งลดเยอะ
ขอโทษนะคะ ลองบอกมา สาม โปรของ GO WHOLESALE โอ้เยอะมากเลย ถ้าตอบได้ก็รับไปเลย Voucher หนึ่งร้อยบาท
อันแรกเป็นซื้อครบลดเพิ่ม นะ อันที่สองเป็น ซื้อยกลังถูกกว่า
โอ
แล้วก็
้
อ่าสองฟรีหนึ่ง ใช่
โอ้เย่ตอบถูกจ้า สามข้อเลย อ่ะ รับไปเลยค่ะ gift voucher หนึ่งร้อย บาท และชอบโปรไหนที่สุดของ GO WHOLESALE คะ
ชอบเป็นสองฟรีหนึ่ง
ทุกคนจริงๆ โปรเหล่านี้มีอยู่แล้วและไม่ได้รับมาบอกประกาศแล้ว มาซื้อของที่โกแล้วลดแล้วลดอีก คุ้มทุกทางขั้นสุดกันนะ ต้องมาที่ GO WHOLESALE เท่านั้น